สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ เลือกเป็นล้อ Forged ขอบ สิบห้า ค่ะ กว้างแค่ หกจุดห้า เองนะคะ สีดำหน้าเงาเรียบหรู น้ำหนักเบาทนทาน ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยค่ะ จัดคู่นะคะกับยาง Apollo รุ่น โฟร์ จี ค่ะ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ ยางใหม่ส่งตรงจากโรงงานเลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางคุณภาพสไตล์นุ่มเงียบตอบโจทย์รถเก๋งขนาดเล็ก อีโคคาร์เลยค่ะ ติดตั้งใส่ล้อเสร็จแล้วนะคะ โคตรสวยเลยค่ะ บอกเลยนะคะงานนี้นะคะ ชุดนี้จัดมาคุณภาพเน้นๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือหรืออยากเห็นล้องานจริงก็แวะมาหาเราได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านได้เลย อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนบอกได้เลยค่ะ ของเรามีทุกรุ่นทุกแบบ อยากได้แบบไหนนะคะ บอกเลยพร้อมจัดให้ลูกค้าทุกเคสเลยค่ะ